สวัสดีค่ะ พี่น้องบ้านนาฟ้าใสมาอีกแล้วค่ะ จ้ามื้อนี้พาเบิ่งป่าหญ้าให้งัวพี่น้องงามงามเลยเบิ่งจ้า จ้าปลูกหญ้าไว้วัวจ้าต้นกล้วยก็ปลูกใส่กันไว้พี่น้องเลยเบิ่งกำลังขึ้น จ้ากล้วยมื้อนี้เอามาพันมาแตะไกลด้วยพี่น้องเด้อจ้ามีทุกอย่างเด้อค่ะ จ้าพี่น้องเห็นบ่จ้าต้นกล้วย จ้าปลูกใส่กันพี่น้องมีหอดเชียฟักทองด้วยจ้าสวนครัวหน่อยแต่ว่าปลูกหญ้าเพียงก่อหญ้าพี่น้อง จ้ะผักบุ้งก็มีทุกคนแล้วเบิ่งหญ้าผักบุ้งพี่น้อง จ้ะงามงามจ้ะอันนี้เป็นน้ำคลองนะจ้ะทุกคน จ้ะพาพี่น้องมาเลาะน้ายังมาแรงอีกแล้ว จ้ะมันนี้มาคลองทางนี้พี่น้องจ้ะอันนี้เป็นป่าไหลเด้อพี่น้องเด้อต้นกกเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นจะเอาไปอัน เฮ็ดเป็นเสือเนาะจ้ะเนาะ จ้ะไปทอดเป็นเสือ จ้ะอันนี้คือต้นกกจ้ะนี่ป่ากล้วยอยู่ต้นกกจ้ะพี่น้อง มาพี่น้องหนูนาพาเลาะมาทางนี้พี่น้องมาเบิ่งดอกบัวกับมีพี่น้อง มาบวกบัวทองไปแกงใส่ป่า จ้า พี่น้องเห็นดอกบัวบ่ ดอกบัวทอง จ้าแกงใส่ป่าแซ่บแซ่บเด้อจ้านี่สิเป็นสาน้ำ ค่ะ มาทางนี้สิเป็นป่าเขาเด้อพี่น้อง พี่น้องเขากำลังออกห่วง จ้าพี่น้อง จ้าวันนี้เป็นดิเป็นทองสูบน้ำพาพี่น้องมาเลาะหน้าทางพี่พี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่งพี่น้องเขากำลังงามยามมื้อแลงจ้า เสียงงัวก็ฮ้อง งัวเขาคอกแล้วก็ฮ้อง จ้า เขาเขากำลังออกห่วงพี่น้อง เหมือนพามาเบิ่งแต่เขางามนะจ้าทุกคน จ้าบรรยากาศยามมื้อแลงบ่มีลมเลยเด้พี่น้องลมตึ้งเลยจ้ะพู้นทางนั้นสิเป็นคลองนะคะคลองไปเรื่อยๆ มาจ้าขึ้นมาข้างบน จ้าทุกคนจ้าบรรยากาศยามมื้อแลงจ้ามาเบิ่งคลองน้ำพี่น้อง จ้าอันนี้คือคลองน้ำส่งจาก คลองอีสานเฉียวเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งบัว จ้าบัวทองเนี่ยจ้าเป็นบัวทองจ้าเป็นบัวทอง ค่ะสะเทียนนิดนึงนะจ้าพาพี่น้องย่างเลาะ หน้ายามมื้อแลงอันนั้นก็สิเป็น อันเพิ่นขุดสานะพี่น้องจ้ะขุดสาแล้วก็ เอาของมาปลูกไว้พี่น้องต้นกล้วยต้นหยังเต็มเลยพี่น้องมีมะฝรั่งจ้ะมีทุกๆอย่าง จ้ะถ้ามาสนทางนี้ ก็สิเป็นนาเขาเนาะจ้ะ จะเป็นนาเขาอันนี้สิเป็นด้านตะเวนตกแล้วจ้าพี่น้อง มาค่ะภาพบรรยายด้วยจ้า อันนี้เป็น จะเป็นถนนบนคลองนะคะเนาะเป็นถนนบนคลอง จะจะสูงจักน้อยจ้ะ จะมาด้านนี้ก็สิมีบัวจ้ะพี่น้องบัวนี่คลองนะจ้ะบัวทองนะจ้ะอันนี้เป็นบัวทองจะภาพบรรยายเด้อ โอ้ยใหญ่ว่างามๆพี่น้อง มาจ้า พี่น้องต้นผักกฐินเกิดอยู่ตาม จ้ะตามถนนบนคลองพี่น้อง สะออนว่าพี่น้องผักกฐิน กำลังออกดอกเต็มเลยจ้ะยอดงามงาม มาเก็บไปกินเด้อพี่น้อง จะฟังเสียงเขียดจ้ะนะ พี่น้องมีแต่ผักกฐินเต็มอยู่จ้ะ มึงยอดผักกฐิน สะออนบ่พี่น้องสะออนบ่ จ้ะสะออนยอดผักน้ำหนูนาบ่มาเด้อมาเก็บไปกินเด้อพี่น้องตาตำสม ฟังเสียงเขียดอีนะของเซลเซลอยู่ พี่น้องมีแต่ผักกฐินเด้อพี่น้องหลายหลายพี่น้องเบิ่ง ใส่ตัวอยู่ใส่หนอใส่มาห้องอยู่ใส่หี ตัวอยู่ใส่ <laughs> จัดจะหน้านี่ จ้ามาค่ะเลาะมา เรื่อยๆหนูนาได้พายางมาพี่น้องเด้อสะอ่อนบ่สะอ่อนป้าผักกฐินบ่พี่น้อง บ่อึดบ่อยากยังว่าพี่น้อง อู้เขาทางนี้ออกคักแล้วพี่น้อง ออกหลายแล้วพี่น้องเขาทางนี้ออกหลายแล้วพี่น้องแล้วบ่แก่เต็มต้นอยู่กินบ่ทัน จ้าเบิ่งแก่เต็มต้นอยู่พี่น้อง จ้าเลาะมาเรื่อยๆจ้าเลาะมาเรื่อยๆ จ้าเบิ่งเขา พี่น้อง เบิ่งเขายามมื้อแลง แสงตะวันร้อนๆจ้ะ ธรรมชาติบ้านเฮาล้วนๆนะจ้าทุกคนเบิ่งผักกฐินพี่น้องต้นไหนก็แห้งเต็มอยู่จ้ะ ยุงกัดดิลูก ยุงกัดบ่ จ้ะทุกคนเบิ่ง ภาพบรรยายนะคะ จ้ะธรรมชาติบ้านเฮาหาเบิ่งยากเด้อพี่น้องอีกจักหน่อยเขาแก่ออกฮวงนี่ ออกฮวงเฮาก็สิได้ เกี่ยวเนาะพี่น้องก็สิเหลือแต่ตอฟางจ้ะบัดนี้ก็สิเบิ่งตอฟางเด้อจ้าจักหน่อยเบิ่งเขาแก่เหลืองอร่ามจ้ะเป็นทุ่งรวงทองเด้อจ้ะนี่ต่อไปจะเป็นทุ่งรวงทองอันนี้เป็นทุ่งเขียวขจีเนาะจ้ะ อีกประมาณ อ่ายี่สิบวันเนาะจ้ะเนาะยี่สิบวันนี่ก็จะเริ่มเหลืองแล้วจ้ะ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มออกฮวงหลายแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะทุ่ง บ้านเฮาเนาะพี่น้อง แต่มาด้านนี้ก็ปุ่นผักกฐินพี่น้องเอ้ยเลยเบิ่ง จ้ะพี่น้องทุ่งบ้านเฮายามมื้อแลงสะออนบ่พี่น้องเสียงเขียดเจนาฮ้องแซวแซวธรรมชาติแท้เด้อค่ะธรรมชาติแท้ค่ะจ้ะเบิ่งฮวงข้าวจ้ะรูดวงข้าวนะจ๊ะทุกคนสะออนบ่พี่น้องขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามารับชมนำจากทุ่งนาบ้านเฮายามมื้อแลงจากบ้านนาฟ้าใสขอกราบขอบพระคุณเด้อค่ะที่มารับชมนำขอบคุณหลายเด้อค่ะขออวยพรให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนำจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้าฝากกดติดตามให้เด้อค่ะเด้อฝากกดติดตามให้เด้อจ้าเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะขอบพระคุณหลายเด้อค่ะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้าทุกคนจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าพรุ่งนี้ฮวงออกแล้วก็นี่เด้อจ้าพรุ่งนี้รวงออกเยอะกว่านี้ค่ะ